ขอคืนนะจ๊ะพ่อ
ตอนนี้ตูนสารนะลูก
เอาไว้กอดยามคืนหมอน อภัยให้ ลูกแน่เด้อ หลวงพ่อเอ๋ย ใบเตยผิดไปแล้วเคยด่าพ่อว่าขอทาน ด่าพ่อสารพัดจงอภัยลูกสาวเจ้านะเจ้าพ่อ
โอ้ยนี่ละน้อยโยมเอ้ย ย่ำสิเลิกได้ ฮอดย่ำสิเลิกได้เนาะโยมเอ้ยฮอดสิครับสิบายพอเจ้าของกับอะไร
หลวงพ่ออโหสิกรรมให้หมู่เจ้าสุคนเด้อ
หลวงพ่อ บ่สิกอีหลีติ
ว่าสิบวชอยู่นี่ล่ะ
บ่สวยเพราะไปบินบาปละบ่
เอา
แม่นไทยละบาท
เอา แม่นหยังสันนางอยู่ทั้งเทิงน่ะ
เอากันจะไปซี่กับหาตัวมันนี่
พาจังไหนมาคือเสียโคงแท้
เอาไปฉีกปากมาได้ละบาด
ผู้ใดนิมิตนาให้
ฮะ
แม่นหยังนี่
แม่
ซี่จังไหนมันเป็นผู้พี่แท้
อ้าว
อันนี้มันคือใครเห็นหรอกโง่
ซี่บ่ได้เข้าฝันเราหรอกเดี๋ยวซี่อีหลี บ่ทันได้บอกบ่ทันได้บอก
มีผู้ซี่จะเคลียร์ไป
ที่สามเดือนแล้ววันนี้นะ
เอา บ่รู้นี่สิมาถามแต่ว่าสึก
ไปซื้อมาแล้วมาทัวร์ทั้งบ่คือบางหิน
โอ้ย
ที่มาเยอะเนี่ยไปยังเขาว่าบวชที่
ใส่อันนี้ละเตยล่ามันสวยแล้วเขาต้องลงไป
อ้าวหยุดหยุดหยุด เจ้าคิดว่าใจเจ้าจี นี่ซี่กับใจคือกัน
โอ้ย
เอาละเอาละ
เอาสดๆจากบาทนะครับพี่น้องครับผม สวยกันแน่ยามากันเนาะพี่น้องเนาะนะครับว่าเป็นพี่น้องสิบยุเป็นมูนะครับกราบขอบพระคุณหลายๆจะลงไปครับผมสำหรับเรื่องตะก่อนเกาหลีผีหน่อยครับกราบขอบพระคุณนะครับพี่น้องเช่า บ้านหนองหัวคน
พี่น้องน้องหัวคนบ่ต้องใส่บ้านนะอ่านยาก
ขอบพระคุณหลายๆเด้อนะครับผมไปถึงพระเดชพระคุณเจ้านะครับพระภิกษุสงฆ์สามเณรตุลุทุกน้ำที่เมตตาเกื้อหนุนหลักทีมงานผู้นำชุมชนนะครับลูกหลานเสียงวิหกเคยมาอาศัยใบบุญอาศัยไผ่เพลิงครับผักอยู่ศาลาใหญ่เข้านี่
มาสอบรับอยู่เนี่ย
แม่มือสองมือมาสอบรับเรื่องในงานรับบันไดลูกไผ่เป็นกระเทยอยู่ศาลาเพื่อนเนี่ยนะครับพี่น้องครับกราบขอบพระคุณหลายๆที่ยังหักยังเมตตาขอบพระคุณพ่ออ้วนพ่อแม่พ่ออ้วนเนี่ยอายุบ้านนี่ซ้ำกับลูกหลานบ้านนี่ล่ะกลับกับทีมงาน คุณเดียครับที่งานจับขาของเขานำนะครับผม หลอกวันห้องกับไปซักป่าอยู่หน้าเพื่อนกันนี่แหละไอ้
รอบนี้ก็จะไปอีก
<laughs> ขอบคุณหลายๆที่เมตตาที่งานหมอลำเสียงวิหกหลวงพงศกรในบรมสมควรประดับเกียรติครับกับมาบุญมหากาชินอันยิ่งใหญ่ในค่ำคืนนี้นะครับผม ครับ
ไอ้
ครับ
ฝากแน่
ฝากยังล่ะล่ะ
ฝากบอกหลวงพี่กับพระอาจารย์แน่
มาจังได
อันอย่าเป้าไปบิณฑบาตก่อนเด้อจ้าสิไปบิณฑบาตน้ำยุ
เอาสิว่าแต่หลวงพี่เพิ่งไปบิณฑบาตนี่ยังพี่น้องบ่มีหนึ่งเข่าที่เรื่อง
มาเป็นเมียเบิ่งแล้วสิเรียกว่าโอ้พี่น้องยังหลายอยู่คือเก่านะครับ
พี่น้องยังเต้ย
เสียเต้ยละละวันนี้ข้อเสียเต้ยเราขอฝากศิลปินพระเอกนางเอกทุกชีวิตครับไม่ได้ออกอกใจพี่น้องน้ำแน่นะครับผมโดยเฉพาะพระเอกนางเอกประจำทีมงานนะครับประวัติเป็นน้องแพ้วธิดาครับน้องโอ๊ตฉลองชัยนะครับแล้วก็น้องออสกุลชลิปุย
ก็หลายปีแล้วก็ให้น้องน้ำมูนะเถอะ
น้องกอฟฟี่ น้องกอฟฟี่เองเดี๋ยวได้ปกติมื่อนี้น้องกอฟฟี่เพิ่งจะได้เล่นบทเป็นบ้าแต่ว่าเวลามันก็ท่านก็เลยตัดตอนให้พี่น้องได้เบิ่งตอนจบสักก่อนนะครับแล้วก็น้องมินลลิตานะครับแล้วก็น้องตู่น้องพา
คือประมาณน้องยิงน้อง
แล้วก็ปีนี้เพื่อนได้ ล่ำเลือนเต็มรูปแบบได้พี่น้องปกติฉากก็ที่ออกตี 3 คืนแต่ว่าเขาเรียนเลทจักหน่อยก็เลยได้ออกมื่อนี้เกือบเป็นตี 5อยู่ครับตี 5แล้วบอลูกครับผมดาวไร่ตัวน้อยค่ะไอสกุณาพรครับฝากลูกเป็นต่อพี่น้องน้ำแน่นะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณแม่นะครับขอบคุณแม่นะครับที่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับ
ดนตรีโน้ตอันใดประสนองหูพี่น้องเขาบอกว่าจากศิลปินคนใดประสนองหูนะครับการแสดงอันใดก็ถือหูถือใจพี่น้องนะครับผมศิลปินของผมผู้นำทีมงานของกับศิลปินทุกชีวิตบนเวทีแห่งนี้ครับขอกราบลูกแถบตามพี่น้องสู้ผู้สุขคนครับทุกๆการแสดงเพียงแค่อยากเห็นรอยยิ้มอยากเห็นความสุขของมีของน้องบ่ได้มีเจตนาอื่นใดในพี่น้องเด้อหวังใจเป็นอย่างยิ่งครับว่าโอกาสหน้าลูกหลานจะได้ย้อนไล่ถอยหลังกลับมารับใส่พี่น้องนะครับอีกขึ้นเข้าพี่น้องชาวร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องทุกๆสถานที่ในมือนี้นะครับเอาบัดนี้ไม่ไกลจากนาเวลามาไลไม่ไกลจากพี่น้องเวลาหนักด่วนมาเตะล่ามาม้วนแต่มารับเสียงผมต้องพงศกรที่6ครับ
มาเด้อพี่น้องเด้ออยากกลับมาพ่อแก่ไก่น้ำมอลำนะครับ วันจะเคลื่อนเดือนผ่านมา300 กว่าวันกลายเป็น1 ปี ปีแล้วปีเล่า อดีตเก่ามันยังเตือนทุกที ยังเพียงนิด สะกิดเพียงหน่อยยัง ค่อยๆเตือนใจทุกที ความชั่ว
ขอบคุณแม่ๆนะครับที่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับ
ใจจำจดมองว่าแต่เขา ดี ก็จากไป เกือบ2 ปีไม่หมดสักทีรอยเลือดที่จา สาวแดงไหนและแก่แดงแก่น้อยใหญ่สาวไทยทุกมีสวยขึ้นกว่าเขาเนี่ยฮักเขากันยังพอท่านนี้สาวอื่นมีแผลใจมันยังฮักไผ่ประทันได้หากหัวใจกาบ่ลืมเขานั้นเขานั้นมันมีดีบ่หากับตัวบ่ขอบ่ทันได้ฮักไป อยากหัวใจออกวางไว้ตรงหน้าเอาโยนใส่ตะกร้าทางน้ำสักสามารถพาดูใจที่ช้ำเลือดช้ำน้องรักที่แล้วคือน้องจึงเก็บใจไว้นาน พอนอนหลับที่กันสัก10 วันเลิกจากการนอนฝันคงจะได้ สบายเพื่อนที่มือเพื่อนที่หน้าหมอลำใดแล้วมันเพื่อนที่ใจที่มันเป็นตาหนายลืมไปแน่คิดว่าใจเรื่องวุ่นวายเรื่องแบบนี้ไม่หาย ถึงตาย
ยินดีครับ
เลือนตาย ไปใส่สิได้แค่น้องไป ไปใส่สิได้แค่น้องไปแก่พ่อบ่ให้คนทานเดินผ่านให้คนได้หัวเป็นมาบ่ลืมคนหูเสื่อมมาไปสอบบ่ยังคนผมมาเที่ยวตอนไปไหลจังแม่เล็กจังแม่น้องตกอายเป็นยังทำลายหัวใจน้อง
ตอนนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ
ส่งมอบเข้าสู่ต่อครับสำหรับอีกสาว พัชราเพชรล้ำมาพร้อมกับหนูแหววสุรินันท์
คนที่เลิกกับพี่ไปแล้วยังมีวี่แววที่จะคืนมาใหม่ มันเป็นเรื่องเท็จจริงแค่ไหน ข้อมูล